A few moments.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer Sim Game นั่นเองนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเงิน1ล้านนะคะ ในเกม SAKURA School Simulator นะคะ ตอนนี้เรามี 500,000 กว่าๆนะทุกคนนะก็จะไปหากันนะคะว่าจะทำยังไงให้ครบ1ล้านนะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ก็ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครกดแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ Let's go อันดับแรกนะคะก็จะต้องไปขี่รถค่ะ ขี่รถก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปที่โรงเรียนนะคะไปขอเงินคนอื่นเขาค่ะ ก็ขี่รถไปนะจ๊ะ
Wow.
เลี้ยว ระหว่างนี้ทุกคน ระหว่างทุกคนรอเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วย เราจะเข้ามาที่นี่นะคะทุกคน อันดับแรกเนี่ยมันมีคนคอมเมนต์นะคะว่าแบบว่าให้ไปจีบคุณครูนะคะที่มาสอนคาบแรกเราที่โรงเรียนนะคะ ก็จะลองดูนะคะ โดยการซื้อดอกไม้4ช่อนะคะ เป็นดอกไม้อะไรก็ได้4ช่อ นี่ค่ะร้านดอกไม้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็ลงจากรถค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราจะไปซื้อดอกไม้กันนะคะ4ช่อตามที่เขาขอกันมานะ โอเค สวัสดีค่ะแม่ค้าวันนี้มาซื้อดอกไม้4ช่อจ้า เราจะซื้อเป็นอันนี้แล้วกันเป็นสีชมพูเนาะ4ช่ออะค่ะ เสร็จนะคะก็จะขี่รถนะคะ เพื่อที่จะกลับไปที่โรงเรียนไปจีบครูที่มาสอนคาบแรกของเรานะคะ ขอตั้งชื่อว่าครูภาษาไทยแล้วกันนะคะ ที่สอนภาษาไทยเนาะดูเหมือนของครูเหมือนครูที่สอนภาษาไทยเลยนะคะ
Wow.
ไปค่ะ แล้วก็จะขี่รถนะคะ อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู อันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะดอกไม้เราก็จะจีบครูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนกว่าจะจีบติดนะคะ แล้วเราก็จะมาขอเงินครูจนกว่าเรานะคะ จะเป็นเพื่อนกับครูนะคะ โอเคคุณครูคะนี่ค่ะ ดอกไม้นะคะ สีชมพูหอมมากๆเลย
Wow.
เอาเลยค่ะ ก็ อะไรจะจีบติดเนี่ย นี่ไงคะจีบติดแล้ว คุณครูคะขอเงินหน่อยได้ไหมคะ สัก เป็น แบงค์พันก็ได้ค่ะ <laughs> เห็นแก่เงินจริงๆเลยเรา ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะกว่าจะได้เงินครบ1 ล้านนะคะไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ 5,400ไม่ใช่ปะ5,457 บาท57 เยนเลยนั่นแหละ นี่ค่ะ นี่ครับ เราก็จะขอไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าเราจะครบ1 ล้านแต่ถ้ายังไม่ครบ1 ล้านแล้วเราก็เลิกเป็นเพื่อนกับเขาก่อนเนี่ย เรานะคะจะใช้วิธีการยืมเงินแล้วก็อาจจะแบบคุยด้วยแล้วก็กอดด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยแบบว่าโกรธเรานะคะหรือว่าเลิกเป็นเพื่อนกับเราก่อนที่เราแบบว่า จะแบบได้เงิน1 ล้านนะคะไม่งั้นเราก็จะเสียเปล่าเลยนะคะที่เราซื้อมา4ช่อนั้นอะหลายพันเลยนะคะสัก4,000เลยแล้วทุกคนดูดิ โอเค ไปค่ะขอเงินต่อ แล้วก็กอดด้วยค่ะ เพื่อที่จะแบบว่า ไม่ให้เขาเนี่ยโกรธเรานะคะแล้วก็เลิกเป็นเพื่อนกับเราแล้วเราก็ต้องมาจีบนั่งจีบใหม่อีกนะคะเสียเวลามาก โอเค ขอเงินต่อ ฮัลโหลคุณนี่หน้าตาดีมากเลยนะคะโอ้โหได้เงิน 1,335 บาทระหว่างนี้นะคะเราก็จะขอไปเรื่อยๆนะคะควรจะครบ1 ล้านหรือว่าจะครบแบบว่า ยังไงอ่ะ นั่นแหละค่ะโอเคก็ คุยไปเรื่อยๆขอเงินได้แค่983 บาทเองเหรอ น้อยมากเลยอ่ะ กอดหน่อยละกัน แล้วก็มาขอเงินต่อค่ะขอ910 บาททำไมมันลดไปเรื่อยๆเนี่ย เงินหมดตัวหรือยังคะคุณครู โอเคก็คุยไปแล้วก็ขอเงินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ได้มา843 บาท คุยไปเรื่อยๆจ้าขอเงิน719 บาท คุยไปอีกค่ะ คุยไป ทุกคนก็ลองไปใช้ตามกันได้นะคะ สูตรนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ ขอเงินคนอื่นเขา โอเคขอเงินไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะหมดตัว เรานี่ช่วยจริงๆเลย โอเคขอเงินไปเรื่อยๆ493 บาท ตอนนี้เรามีเงิน 586,493 บาท ไม่สิ
Wow.
93 เยน ก็ขอเงินไปเรื่อยๆนะคะ คุยไปขอไปกดไปนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าอันนี้เราเป็นเพื่อนกับเขาแล้วเหรอ เกือบจะเลิกเป็นเพื่อนกับเขาแล้วนะเนี่ย อ่ะ ก็ ขอเงินไปเรื่อยๆนะคะ ขอไปนะคะ เงินก็เพิ่มมาเรื่อยๆหรือเปล่า เงินก็เพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีเงิน 500,000 กว่าๆแล้ว เราไปทำตามนะคะ สูตรนี้ก็ไปขอใครก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้ได้ผลจริงๆนะทุกคน แล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะคะ ถ้าตรงไหนที่เราไม่ได้พูดเนี่ยก็สามารถ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปก่อนได้เลยนะคะ โอเคก็ได้มา203 บาท ทำไมมันลดลงเรื่อยๆอ่ะ เอาไม่เป็นไรช่างมันเถอะค่ะ ขอแค่ได้เงินก็พอ โอเคค่ะ ก็ จะขอเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละค่ะ ถามว่าขอคนเดียวหรือเปล่า ไม่ได้ขอคนเดียวนะทุกคน เราก็ขอหลายๆคนเหมือนกัน แล้วก็ขอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าโรงเรียน ในเกม SAKURA School Simulator นะคะ สามารถขอเงินได้ทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่นักเรียนหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ก็สามารถขอได้นะคะ
Wow.
โอเค ตอนนี้นะคะเป็นคาบที่2นะคะ คุณครูก็จะมาสอนมาคุยกันข้างนอกนะคะ มาขอเงินกันข้างนอกต่อค่ะ แล้วก็คลิป EP ต่อไปเนี่ย ก็จะมีความลับที่ในเกมซากุระนะคะ เราติดตามชมได้เลยค่ะ แล้วก็ขอเงินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กอดไปเรื่อยๆจนแบบ นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ขอไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ กว่าจะครบ1ล้านเนี่ย ก็ต้องแบบว่าขอเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่า1ล้านเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะคะทุกคน 100,000 ก็เหมือนกันค่ะ หายากมาก ไอ้ที่เราได้ 500,000 เนี่ย ก็เพราะว่าเราไปฆ่าบอสนะทุกคน ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ คนต่อไปค่ะ คนต่อไปที่เราจะแบบว่าจะขอเงินนะคะ ก็คือผอ.โรงเรียนเกม SAKURA School Simulator นั่นเองค่ะ ก็คนนี้เลยนะคะ เป็นผอ.ที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็จะคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอเงินเขานะคะ ซึ่งก็ได้เงินเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ขอไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวเพราะว่าที่เราขอเงินเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้คลิปยาวนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้จะพากอะไรแล้วจริงๆค่ะ ก็เลยว่าจะพากแค่นี้ไปก่อนละกันนะคะ ว่า อาจจะพากซ้ำๆเดิมๆนะคะทุกคน ก็ขอเงินเขาไปเรื่อยๆนะคะผอ.คนนี้ได้ใจดีมากๆเลยนะคะ เงินเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คุยกับเขาไปเรื่อยแล้วก็ขอเงินเขาไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยขอไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะก็ได้มาประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ 1,638 เยนนะคะได้มา แล้วก็คุยไปขอเงินไปนะคะ เขาก็ให้มาเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มาแบบว่าขอเงินเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แบบ ยังไงคุยกับเขาไปด้วยกอดเขาไปด้วยไม่ให้เขาโกรธเรานะคะ ก็ขอเงินไปนะคะถึงจะได้น้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองไปใช้สูตรนี้นะคะแต่อาจจะแบบอาจจะใช้สูตรนี้อาจจะแบบรวย <laughs> รวยแบบนานมากกว่าจะรวยนะคะกว่าจะได้มีเงิน1 ล้านนะคะตอนนี้600,000แล้วค่ะ600,000แล้ว คนต่อไปนะคะที่เราเนี่ยจะไปขอเงินเขานะคะก็คือเป็นเพนไม่ได้เลยก็คือ เขาชื่ออะไรแล้วอะไม่รู้เหมือนกัน ก็คือที่นี่นั่นเองค่ะก็จะเป็นแบบแนวญี่ปุ่นหรือจีนๆหน่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็จะเข้าไป ในเขาเรียกว่า อะไรเดีย ไม่รู้ดิเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกบ้านแล้วกันนะคะเข้าไปในบ้านหลังนี้เลยค่ะ ห้องเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ห้องขวาห้องที่2นะทุกคนนี่ก็คนนี้เลยนะคะ โอเค ก็คุยกับเขาแล้วก็ขอเงินไปเรื่อยๆนะคะ โอเคก็ขอโอ้โห 4,791 เยนเลยเหรอคะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
Wow.
ได้เงินเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็คุยไปขอเงินไปนะคะแล้วก็กอดไปเพื่อที่จะไม่ให้เขาโกรธ นะคะย้ำอีกทีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามระหว่างรอไปด้วยนะคะ ก็แบบว่าทำซ้ำๆเดิมๆแบบนี้ไปเลยค่ะ ก็กดคุยไปขอเงินไปก็จะได้เงินเพิ่มมา 6,373 เยนนะคะ ตอนนี้มีเงิน 619,718 เยนค่ะ
Wow.
โอเคก็ขอเงินเขาไปเรื่อยระหว่างนี้ก็ขอเปลี่ยนสีผมให้เขาไปด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ขอเปลี่ยนทรงผมให้เขาไปด้วยเพราะว่า ผมทรงผมของเขาเรารับไม่ได้ค่ะ นี่ไง ได้และหล่อขึ้นเลยค่ะ เขาเริ่มอาการเริ่มแย่แล้วค่ะ โอเคแล้วก็ ขอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆด้วย 5,742 เหรียญ 5,104 เยนนะคะ โอเค ก็กอดเขาไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโกรธเราแล้วนะคะ ก็ขอไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่ก็คือมีร้านใหม่2ร้านนะคะ อีกร้านหนึ่งเป็นร้านอาหาร อีกร้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นร้านทำผมนั่นเองค่ะ โอเคก็ได้มา 4,000 กว่าเยนนะคะ ก็กอดสักหน่อย กลัวเขาโกรธเราอะค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอเงินเขามาเรื่อยๆนะคะ ได้มา 4,594 3,967 เยนนะคะ ก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆ ขอเงินเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้จะพากอะไรนะคะ ก็จะพากซ้ำๆไปนะคะ ก็ลองไปใช้สูตรนี้ดูกันได้นะทุกคน แล้วก็ ขอเงินเขาไปนะคะ ตอนนี้คือ เอ้า เป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอาช่างมันเถอะค่ะ เอากอดหน่อยละกัน ตอนนี้เรามี 657,616 เยนค่ะ ก็ เรานะคะขอเงินเขาได้ 3,601 เยนค่ะ ก็เราจะคุยกับเขาแล้วก็ขอเงินเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าเงินที่แบบว่าเราอะสามารถไปขอเงินที่เจ้าของร้านทำผมได้นะคะ แล้วก็ได้มาเป็นพันเลยนะคะ ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ลองไป ขอดูนะคะทุกคน ได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะ ที่มันมีตรงข้ามบ้านของผู้ชายคนหนึ่งที่ผมเป็นสีเขียวอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เราไปขอเงินเจ้าของร้านที่นั่นดูนะคะ ได้เงินเป็นพันเหมือนกัน
Wow.
โอเค เราก็กอดเขาสักหน่อยนะคะ I love you โอเค ก็คุยกับเขาแล้วก็ขอเงินเขา ได้มา 3,038 นี่ 2,659 เยนแล้วค่ะ ตอนนี้เงินในเกม SAKURA School Simulator ของเรานะคะ มี 60,000 เอ้ย ไม่ใช่ 672,542 เยนค่ะ ก็จะหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ1ล้านนะคะ มี EP ที่2ด้วยนะ
Wow.
โอเค ก็ กดคุยกับเขา แล้วก็กดขอเงินเขานะคะ หลอกให้เขาเงินหมดตัวหรือไงล่ะ เราเนี่ยชั่วจริงๆเลย แล้วก็คุยกับเขาค่ะ คือเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ แต่ว่าบางคำก็อ่านออก บางคำก็อ่านไม่ออกค่ะ โอเค ก็ขอเงินเข้าไป 1,497 เยนค่ะ คนนี้อ่ะถือว่ารวยมากเลยนะคะ เห็นทั้งบ้านของเขาเป็นคฤหาสน์นี่รวยมากเลยอ่ะ
Wow.
โอเคก็ขอเงินเขาไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะหมดตัว โอเคก็กอดสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอ่ะเป็นเพื่อนกับเขาแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ กดคุยแล้วก็กอดหรือว่าขอเงินเขานะคะ ก็ทำแบบนี้ไปแบบ ยาวๆเลยค่ะ อาจจะนานหน่อยก็ต้องอดทนนะคะ เพื่อเงิน1 ล้านของเราค่ะ โอเคก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ 614 เยน โอเคกดกอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็กดคุยนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะมาเปลี่ยนสีผมให้เขานะคะ ให้สีผมของเขาเนี่ยมันเข้มขึ้นนะคะ ก็จะเลื่อน โอ้โห ขาวจ้วกเลยค่ะ สีแดงนี่แหละค่ะ เหมาะกับเขาดีนะคะ 662 เยน แล้วก็ 568 เยนนะคะ ถือว่าโอเค โอเคก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ ทุกคนคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้มี EP ที่ 2 ต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ EP ที่ 2 ต่อค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน